สวัสดีครับ นักเรียนรายวิชาฟิสิกส์เพิ่มเติม 6 สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เทอม 2 นะครับ สำหรับวันนี้เรายังอยู่กันในหัวข้อของ ฟิสิกส์อะตอม ซึ่งในเรื่องนี้เราจะมาพูดถึงการทดลองของแฟรงค์และเฮิร์สกันนะครับ โดยการทดลองของแฟรงค์และเฮิร์สเนี่ยมันมีพื้นฐานมาจากคำถามที่ครูได้ถามในห้องเรียนไปแล้วสำหรับห้องที่สอนถึงแล้วนะ แต่ว่าถ้าห้องที่สอนไม่ถึงก็คือคำถามมีอยู่ว่ามันมีหลักฐานอื่นๆอีกหรือไม่นอกเหนือจากไฮโดรเจนอะตอมที่สนับสนุนแนวคิดของบอร์ ซึ่งครูก็ได้สอนในเรื่องของไฮโดรเจนอะตอมจบไปแล้วสำหรับห้องที่ครูสอนจบไปแล้ว โดยการทดลองของแฟรงค์และเฮิร์สเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในหลักฐานนะครับที่สนับสนุนว่าแนวคิดของบอร์นั้นเป็นจริง โดยการทดลองของแฟรงค์และเฮิร์สเนี่ย และการเกิดรังสี X เนี่ยเราจะแยกเป็น 2 หัวข้อนะครับ เราจะมาดูกันในการทดลองของแฟรงค์และเฮิร์สก่อนในคลิปแรก ซึ่งการทดลองของแฟรงค์และเฮิร์สเนี่ย spoil ก่อนเลยแล้วกันว่าการทดลองของแฟรงค์และเฮิร์สเนี่ยมันเป็นการทดลองที่ บ่งบอกว่าวงโคจรของอิเล็กตรอน ในอะตอมอื่นๆเนี่ยนอกเหนือจากไฮโดรเจนเนี่ยเป็นไปตามแนวคิดของบอร์จริงๆ เรามาเริ่มกันเลยครับ การทดลองของแฟรงค์และเฮิร์ส เขาทำการทดลองโดยการใช้หลอดบรรจุแก๊สความดันต่ำนะครับ ซึ่งก็แทบจะเป็นสุญญากาศและแค่ใส่ไอประหลอดเข้าไปเนาะ ซึ่งเขาใส่ไอประหลอดเข้าไปในหลอดสุญญากาศนี้ จากนั้นใส่ขั้วไฟฟ้าเข้าไปเป็นขั้วแคโทดและขั้วแอโนด ต่อเข้ากับ แหล่งกำเนิดไฟฟ้าแรงดันสูงที่ปรับค่าแรงดันได้ โดยจะต้องไม่ลืมที่จะใส่แอมมิเตอร์เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะดูวัดค่ากระแสไฟฟ้า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแหล่งกำเนิดไฟฟ้าแรงดันสูงเนี่ยทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกจากขั้วแคโทดได้ครับผม ก็คือ ตรงเนี้ยมีแรงดันไฟฟ้าที่ดันอิเล็กตรอนออกมาก็คือตามที่เราเรียนกันไปแล้วในหัวข้อแรกๆเลยนะครับ การทดลองของทอมสัน จากนั้นถ้าไม่มีไอประหลอดมันจะเป็นตามการทดลองของทอมสันเลยครับ ก็คืออิเล็กตรอนก็จะเคลื่อนที่ได้เกิดกระแสซึ่งดูได้จากแอมมิเตอร์ ถ้าเราใส่แรงดันไฟฟ้าไปคงที่กระแสก็จะมีค่าคงที่ค่าหนึ่ง แต่คราวนี้เอาใหม่ ถ้าเราใส่ไอประหลอดเข้าไป ก็คือในเนี้ยมีอะตอมของธาตุอยู่นั่นก็คือธาตุของประหลอดเมอร์คิวรีนั่นแหละ อิเล็กตรอนจะวิ่งไปชนไอประหลอดครับ จากเดิมเนี่ยการทดลองของทอมสันเนี่ยมันไม่เจออะไรเลย แต่คราวนี้อิเล็กตรอนมันวิ่งไปชนกับไอประหลอดทำให้เกิดการสูญเสียพลังงานครับผม ซึ่งการสูญเสียพลังงานที่นี้ก็คือการสูญเสียพลังงานจลน์นั่นแหละ คืออิเล็กตรอนมันจะวิ่งช้าลงเนาะ เมื่ออิเล็กตรอนสูญเสียพลังงานจลน์มันจะเคลื่อนที่ช้าลง เมื่อเคลื่อนที่ช้าลงกระแสในวงจรก็จะลดลง ดูได้จากแอมมิเตอร์ตรงนี้ที่เป็นตัววัดกระแสไฟฟ้า ซึ่งเมื่อเราทำการ เพิ่มแรงดันไฟฟ้าเข้าไปเรื่อยๆ เมื่อเราทำการเพิ่มแรงดันไฟฟ้าเข้าไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย เราพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเป็นดังกราฟต่อไปนี้ครับผม ก็คือเมื่อเราเพิ่มแรงดันไฟฟ้าไปถึงค่าค่าหนึ่งซึ่งในที่นี้ก็คือ 4.9 อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ กราฟของมันก็จะได้ออกมาประมาณนี้ ครูอาจจะวาดได้ไม่สวยเท่าไหร่แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ เมื่อเพิ่มไปถึง 4.9 อิเล็กตรอนโวลต์แล้วเนี่ย มันจะเป็นจุดสูงสุดนะครับของพลังงานที่อิเล็กตรอนเนี่ยปล่อยออกมาดูได้จาก I นะครับหรือกระแสซึ่งเป็นตัวแทนของพลังงานของอิเล็กตรอนนะครับ เมื่อไปถึง 4.9 แล้วเนี่ย พอหลังจากผ่าน 4.9 มาแล้วเนี่ย พลังงานที่เราให้เนี่ยเราให้เพิ่มไปเรื่อยๆ แต่ว่าพลังงานที่ เราวัดได้เนี่ย มันน้อยลง น้อยลง น้อยลง น้อยลงไปเรื่อยๆ จนถึงจุดต่ำสุดที่ 6.7 อิเล็กตรอนโวลต์ครับผม จากนั้นมันก็จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปลดลงน้อยสุดที่ 10.4 อิเล็กตรอนโวลต์ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ซึ่ง กราฟจริงๆเนี่ยมันจะออกมาประมาณนี้นะ ทางกราฟทางด้านขวานี้ ซึ่งรูปที่ครูวาดเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เหมือนกับรูปที่ครูเอามาแปะนะ ซึ่งถ้านักเรียนอยากได้รูปที่ครูเอามาแปะนี้ก็ไปตามอ้างอิงได้เลยนะครับ ก็คือ hyperphysics.phy-astr.gsu.edu นะครับ สามารถไปก๊อปภาพนี้มาแปะได้ กราฟมันก็จะออกมาประมาณนี้ โดยครูจะแบ่งอย่างนี้ ครูจะแบ่งแบบนี้ ช่วงขาขึ้น ช่วงขาขึ้น ก็คือช่วงนี้ ช่วงขาขึ้น คือช่วงนี้ ช่วงขาขึ้นคือช่วงนี้ ช่วงขาลงคือช่วงนี้ นี่คือช่วงขาลง ครูจะแบ่งออกเป็นช่วงขาขึ้นและช่วงขาลง ช่วงขาขึ้นก็คือ เราให้พลังงานแก่อิเล็กตรอนไปเท่าไหร่เนี่ย อิเล็กตรอนก็จะมีพลังงานเพิ่มขึ้นเท่านั้น หรือเปลี่ยนสี ให้พลังงาน อิเล็กตรอน อิเล็กตรอน ก็จะมี พลังงาน มากขึ้น เป็นไปตามการทดลองของทอมสันครับ ก็คือมันก็เหมือนกับการที่มันไม่มีไอประหลอดอยู่ในนั้นเลยนะครับ ช่วงสีเขียวก็คือเป็นช่วงที่เหมือนกับไม่มีไอประหลอดอยู่ในนั้นเลย แต่ช่วงสีแดงมันเกิดขึ้นครับผม มันเกิดช่วงสีแดงขึ้น ซึ่งช่วงสีแดงเนี่ยคือช่วงที่พลังงานของอิเล็กตรอนหายไป พลังงานของอิเล็กตรอนหายไป มันหายไปไหนล่ะ พลังงานที่เราให้กับอิเล็กตรอน ความต่างศักย์ที่เราเพิ่มเข้าไป มันไม่ได้ทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยเคลื่อนที่เร็วขึ้น มันไม่ได้ทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยมีพลังงานศักย์เพิ่มขึ้น พูดผิดขอโทษครับ พลังงานจลน์เพิ่มขึ้น แต่พลังงานที่เราให้อิเล็กตรอนไปเนี่ย มันไปชนกับ ไอประหลอดครับผม ครับ ตามคำอธิบายต่อไปนี้นะครับ ผลการทดลองนี้อธิบายได้ว่าเมื่อให้พลังงานแก่อิเล็กตรอนแล้ว อิเล็กตรอนเคลื่อนที่เร็วขึ้นครับผม พลังงานจลน์มันมากขึ้น ขณะเดียวกันอิเล็กตรอนเนี่ยชนกับไอประหลอดตลอดเวลา มันชนกับไอประหลอดตลอดเวลานั่นแหละ แต่ประหลอดไม่รับพลังงานเลย ทำให้เราเห็นเป็นช่วงสีเขียวนี่ ช่วงขาขึ้นนี่ ประหลอดไม่ได้รับพลังงาน ทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยเคลื่อนที่เร็วขึ้นตามปกติ ตามที่เราใส่ ศักย์ไฟฟ้าเข้าไป เราใส่ศักย์ไฟฟ้าไปอิเล็กตรอนเคลื่อนที่เร็วขึ้น พลังงานจลน์เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าประหลอดไม่รับพลังงานครับผม ในช่วงสีเขียว จนกระทั่งพลังงานของอิเล็กตรอน มากจนถึงค่าหนึ่ง ซึ่งในที่นี้คือ 4.9 อิเล็กตรอนโวลต์ ไอประหลอดจะเริ่มรับพลังงานครับผม รับพลังงานทันทีที่ 4.9 อิเล็กตรอนโวลต์ อ่ะ ดู เมื่อถึง 4.9 อิเล็กตรอนโวลต์เนี่ย ณ จุดนี้เนี่ย ประหลอดรับพลังงานครับ ทำให้พลังงานที่เราได้รับออกมา ก็คือพลังงานที่อิเล็กตรอนเนี่ยปล่อยออกมาเนี่ย มันลดลง พลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนลดลง เพราะว่าพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนเนี่ย ไปถ่ายเทให้กับ อะตอมของประหลอด ในช่วงสีแดง และเมื่อเพิ่มพลังงานให้มากกว่า 4.9 อิเล็กตรอนโวลต์ ประหลอดก็จะเริ่มไม่รับพลังงานอีกแล้วครับผม ก็จะได้ออกมาเป็นช่วงสีเขียวนี้ ช่วงสีเขียวตรงนี้ ประหลอดจะเริ่มไม่รับพลังงาน พลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนก็จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อัตราเร็วของอิเล็กตรอนก็จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึง 6.7 อิเล็กตรอนโวลต์ครับ ไอประหลอดจะรับพลังงานจากอิเล็กตรอนอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันก็จะตกฮวบลงมาแบบนี้ แล้วมันก็จะเกิดซ้ำครับ มันก็จะเกิดเหตุการณ์เดิมซ้ำๆขึ้นจากเดิมครับผม ที่ 10.4 อิเล็กตรอนโวลต์ มันก็จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงจุดนี้ มันก็จะรับพลังงานอีกครั้งหนึ่ง ไอประหลอดจะรับพลังงานจากอิเล็กตรอนอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะหล่นฮวบลงมา แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลงแบบนี้ ไปเรื่อยๆครับผม ผลการทดลองนี้แสดงให้เห็นว่าอิเล็กตรอนในอะตอมของไอประหลอดเนี่ยมีค่าไม่ต่อเนื่องหรือมันเป็นควอนต้านะครับ ที่เราเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วในบทของไฮโดรเจนอะตอม โดยครูจะวาดแผนภาพดังต่อไปนี้ครับผม คือแผนภาพนี้เป็นแผนภาพของ ระดับชั้นพลังงานครับ ชั้นที่ n เท่ากับ 1 n เท่ากับ 2 n เท่ากับ 3 และ n เท่ากับ 4 สังเกตเห็นไหมครับ คล้ายๆกับวิชาเคมีเลย ในระดับชั้นแรก n เท่ากับ 1 เราเรียกมันว่า ground state ครับผม ซึ่ง ground state ของไอประหลอดเนี่ยเราไม่รู้นะครับ ไม่เหมือนกับไฮโดรเจนอะตอมนะ เราไม่รู้ว่า ground state ของ ไอประหลอดเนี่ยมีค่าพลังงานเป็นเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีอิเล็กตรอนหลายตัวครับ มันยากไปณตอนนี้สำหรับตอนนี้มันยากไปที่เราจะคำนวณออกมาได้ แต่ในอนาคตถ้านักเรียนเรียนต่อในสาขาฟิสิกส์นะครับ รับรองว่านักเรียนสามารถหาค่านี้ได้แน่นอนครับ ถ้านักเรียนอยากรู้อย่าลืมมาเรียนฟิสิกส์กันเยอะๆนะครับ อ่ะครูจะแทนด้วย xx อิเล็กตรอนโวลต์ คือเราไม่รู้อะติดลบ xx อิเล็กตรอนโวลต์เท่าไหร่ไม่รู้แหละ ซึ่งค่าพลังงาน 4.9 อิเล็กตรอนโวลต์เนี่ย มันมากพอที่จะทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยกระโดดจากระดับชั้นพลังงานที่ 1 หรือ ground state เนี่ยขึ้นมาที่ระดับชั้นพลังงานที่ 2 หรือ first excited state นะครับ ครูเขียนว่าพลังงานที่ first excited state เนี่ยก็จะมีค่าเป็นลบ xx จาก ground state แล้วเราเพิ่มพลังงานไปอีก 4.9 อิเล็กตรอนโวลต์ ระดับชั้นพลังงานนี้จึงมีค่าพลังงานขนาดนี้ครับผม เช่นเดียวกันครับในทำนองเดียวกันกับการที่อิเล็กตรอนกระโดดจาก ground state เนี่ย ไป second excited state นะครับ โดยการที่อิเล็กตรอนเนี่ยกระโดดจาก ground state ไป second excited state เนี่ยเขาใช้พลังงาน 6.7 อิเล็กตรอนโวลต์ครับผม ครูก็เลยเขียนว่าระดับชั้นพลังงานเนี้ยใช้พลังงานเป็นลบ xx บวก 6.7 อิเล็กตรอนโวลต์ เช่นเดียวกับ third excited state นะครับ เป็นอย่างนี้ซ้ำไป third excited state เนี่ยก็จะใช้พลังงาน 10.4 อิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของ การทดลองของฟรังก์และ เฮิร์สนะครับ ซึ่งก็มีตัวอย่างให้ดูข้อนึง เพื่อเป็นการยืนยันว่าการทดลองของฟรังก์และเฮิร์สเนี่ยเป็นจริง โดยตัวอย่างนี้มีดังนี้นะครับ ก็คือจากการทดลองของฟรังก์และเฮิร์สขอโทษนะครับ ตรงนี้พิมพ์ตกไป <laughs> โทษที การทดลองของฟรังก์ and Hertz ERTZ พบว่าเมื่อเราใส่ศักย์กระตุ้นเข้าไปหรือ excited potential นะครับ อะตอมของไอประหลอดเนี่ย ซึ่งจะมีค่าเป็น 4.9 6.7 และ 10.4 อิเล็กตรอนโวลต์ และถ้าอิเล็กตรอนที่อยู่ในสถานะกระตุ้นระดับที่ 2 ลดลงมาสู่สถานะถูกกระตุ้นระดับแรก คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ถูกปล่อยออกมาจะมีพลังงานและความถี่เท่าใดครับผม อ่ะ เรามาดูกัน อย่างแรกโจทย์บอกอะไร อย่างแรกก็คือโจทย์กำลังบอกว่าที่ ground state เนี่ย เราไม่รู้ว่าพลังงานเป็นเท่าไหร่ E1 เราไม่รู้เป็นลบ x อิเล็กตรอนโวลต์ แต่เรารู้ว่าระดับชั้นพลังงานที่ 2 เนี่ย มันจะเพิ่มเป็น 4.9 อิเล็กตรอนโวลต์ ระดับชั้นพลังงานที่ 3 เนี่ย จะเพิ่มอีก 6.7 อิเล็กตรอนโวลต์ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกใน 2 บรรทัดแรก จากนั้นโจทย์ถามว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่อิเล็กตรอนเนี่ยมันกระโดดลงมาจาก second excited state ลงมาที่ first excited state เนี่ย มันจะปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาที่ความถี่เท่าใด แน่นอน การที่อิเล็กตรอนเปลี่ยนวงโคจรมันต้องปล่อย คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมา พลังงานมันต้องปล่อยพลังงานออกมาในรูปแบบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่แล้ว ตามสมมติฐานของบอร์นะครับ อ่ะ ครูก็เขียนเลยว่า พลังงานที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย พลังงานที่เปลี่ยนแปลงไป พลังงานที่มันแผ่ออกมาเนี่ยที่มันเป็นคลื่น แม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย พลังงานที่เปลี่ยนแปลงไป มันต้องมาจากพลังงานสุดท้าย ลบออกด้วยพลังงานเริ่มต้น พลังงานสุดท้ายลบออกด้วยพลังงานเริ่มต้น โดยพลังงานสุดท้ายที่เกิดขึ้นเนี่ยคือพลังงานในระดับชั้นพลังงานที่2 E2 ลบด้วยพลังงานที่เกิดขึ้นในตอนแรกก็คือ พลังงานในระดับชั้นพลังงาน E3 กูเขียนไปเลยว่าระดับชั้นพลังงาน E2 เนี่ยหรือ first excited state เนี่ยมีค่าพลังงานเป็นลบ xx บวก 4.9 อิเล็กตรอนโวลต์ และพลังงานระดับชั้นพลังงานที่ 3 ก็คือลบ xx บวก 6.7 อิเล็กตรอนโวลต์ ครูกระจายลบเข้าไปครับ ครูก็จะได้ว่าลบ xx บวก 4.9 ลบเจอลบเป็นบวก xx และลบเจอบวกเป็นลบก็เป็นลบ 6.7 ครูได้คำตอบแล้วครับว่าพลังงานที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยจะมีค่าเป็นลบ 1.8 อิเล็กตรอนโวลต์ หรือก็คือพลังงานที่มันแผ่ออกมาเนี่ยที่มันคายออกมา emission ออกมาเนี่ยก็มีค่าเป็นลบ 1.8 อิเล็กตรอนโวลต์นั่นเอง เครื่องหมายลบเนี่ยแสดงถึงการคายนะครับ ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกก็คือการรับพลังงาน ในที่นี้มันคายพลังงานออกมา เครื่องหมายจึงเป็นลบ คายพลังงานออกมา 1.8 อิเล็กตรอนโวลต์ เราก็ได้คำตอบคำถามที่ 1 แล้วว่าปล่อยพลังงานออกมาเท่าใด แน่นอนปล่อยพลังงานออกมา 1.8 อิเล็กตรอนโวลต์ แต่เขายังถามอีกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยมีความถี่เป็นเท่าใด เราจะหาความถี่ยังไงล่ะ ก็กลับไปที่สมมติฐานของแพลงค์ครับผม ที่บอกว่าพลังงานจะแผ่ออกมาเป็นก้อนๆ โดยพลังงานที่แผ่ออกมาเป็นก้อนๆนั้น จะแผ่ออกมาเป็นจำนวนเท่าของ HF ในที่นี้พลังงานที่แผ่ออกมา มันเปลี่ยนระดับชั้นพลังงาน 1 ชั้น เพราะฉะนั้น n มีค่าเป็น 1 ครูก็เลยข้ามในส่วนของ n ไป เดลต้า E พลังงานที่มันแผ่ออกมา พลังงานมันแผ่ออกมา 1.8 อิเล็กตรอนโวลต์ ครูเปลี่ยนหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์เป็นหน่วยจูล โดยการคูณเข้าด้วยประจุของอิเล็กตรอน ในส่วนนี้ครูได้พิสูจน์ให้ดูก่อนหน้านี้แล้วสำหรับนักเรียนที่เรียนถึงแล้ว แต่นักเรียนบางคนยังเรียนไม่ถึง รอครูกลับมาจากเชียงใหม่แล้วเดี๋ยวครูจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งวิธีการเปลี่ยน หน่วยจากจูลเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ เปลี่ยนหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์กลับเป็นจูลทำยังไง ตรงนี้คือการเปลี่ยนหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์เป็นจูล 1.8 คูณ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 h คือค่าคงที่ของแพลงก์มีค่าเป็น 6.636 คูณ 10กำลังลบ34 และคูณกับความถี่ก็คือสิ่งที่เราต้องการหา ครูก็จะได้ว่าความถี่นั้นหาได้จาก 1.8 คูณ 1.6 คูณ 10กำลังลบ 19 หารด้วย 6.636 คูณ 10กำลังลบ 34 ตอนนี้ครูกดเครื่องคิดเลขออกมาให้แล้วคือ 0.434 คูณ 10กำลัง 15 เฮิรตซ์นั่นเอง คราวนี้มันได้คำตอบแล้วล่ะ คำตอบเขาถามแค่ความถี่ แต่ครูอยากรู้เนี่ยว่าไอ้ความถี่เนี่ยของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันมีความยาวคลื่นเท่าไหร่ มันอยู่ในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าย่านไหนครูอยากรู้ว่า เอ๊ะ เราจะมองเห็นมันไหมนะ ซึ่งครูก็มาหาได้จากสมการเปรียบเทียบอัตราเร็ว ของคลื่น หาอัตราเร็วของคลื่นได้จาก F lambda หรือความถี่คูณกับความยาวคลื่น ครูอยากรู้ความยาวคลื่นครูเอาอัตราเร็วหารด้วยความถี่ ซึ่งอัตราเร็วในที่นี้คืออัตราเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ในสุญญากาศ อัตราเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในสุญญากาศจะมีค่าเท่ากับอัตราเร็วของแสงในสุญญากาศ หรือค่า c ค่า c เนี่ยหรืออัตราเร็วของแสงในสุญญากาศมีค่าเป็น3คูณ10ยกกำลัง8ครูได้ว่า3คูณ10ยกกำลัง8หารด้วย 0.434คูณ10กำลัง15เฮิรตซ์ ครูได้ค่ามาเป็น 6.91คูณ10กำลังลบ7เมตร ซึ่งครูตังหงิดใจ 10กำลังลบ7ครูทำ10กำลังลบ7เป็น10กำลังลบ9และเปลี่ยนมันเป็นคำว่านาโน ครูจะได้ว่าความยาวคลื่นนี้อยู่ในย่านสีแดงหรือ 691 นาโนเมตร ซึ่งหลังจากที่เขาไปทำการทดลอง เขาพบว่าเกิดแสงสีแดงขึ้นมาจริงๆ เป็นการยืนยันว่าการทดลองของแฟรงค์และเฮิร์สเนี่ยสนับสนุน สมมติฐานของบอร์จริงๆนะครับผม ในส่วนของการทดลองของแฟรงค์และเฮิร์สก็มีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปต่อไปเราจะมาพูดถึงการเกิดรังสี X กันว่าเป็นยังไง แต่สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนครับ สวัสดีครับ